แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง
มี
ได้เข้าครองตั้งประเทศให้แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลุกมา รวมรักษาสามัคคีไทยไกลปางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล
มี
เข้าเลือดไม้มุ่งพดุงไกลไกล สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำวิไลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครยังมีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินรวม สถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระในแดนสยามที่พ่อแม่สุยเมื่อได้พยายาม ปราบเสียงน้ำให้ ที่นาสชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ใจลอยลำอย่างก็สัตว์คงเพียงได้ชื่นใจ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากพระสารีบุตรคนดี เราเราทั้งหลายเพื่อและเนื้อชาติที่ไกล มิให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองปองสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าละวันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามนิวายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาฟังคำทำนายของคนที่เกิดในราศีกรกฎจากไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นคำทำนายของวันที่หนึ่ง
ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ ก่อนอื่นคนที่เกิดในราศีกรกฎก็อธิษฐานขอให้ได้ไพ่ที่ดีๆนะคะ
ไพ่ทั้งสิบใบของคนที่เกิดราศีกรกฎเปิดออกมาแล้วมีดังนี้ค่ะ สิบเหรียญ หกไม้เท้า ห้าเหรียญ The Sun Knight of Swords Page of Wands The Magician Wheel of Fortune Queen of Pentacles และห้าดาบค่ะ มาฟังคำทำนายกันค่ะ สถานการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีการแต่งงาน มีการได้รับมรดก มีชีวิตดีๆ ครอบครัวดี เงินดี มีชีวิตที่พร้อมทุกๆด้านค่ะ เหตุการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีชัยชนะ มีความสำเร็จ มีการเฉลิมฉลองความสำเร็จค่ะ เป้าหมายในใจของคุณ คุณอยากที่จะมีการแยกจาก มีการที่จะช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้ และคนอื่นเขาก็ไม่ได้ช่วยเหลือคุณ คุณก็อยากที่จะแยกจาก ไม่ต้องช่วยเหลือใคร พื้นฐานของคุณ คุณมีการเติบโต มีแสงสว่าง มีชีวิตชีวา คุณมีความร้อนแรงสดใส ในเร็วๆนี้อาจมีเรื่องดีๆเข้ามาเซอร์ไพรส์ก็เป็นได้ค่ะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาคุณมีการต่อสู้ฝ่าฟัน คุณต้องออกแรงค่อนข้างเยอะ ต้องเหนื่อย ต้องสู้ แล้วคุณก็จึงจะได้ในสิ่งที่ต้องการค่ะ เหตุการณ์ในอนาคตที่คุณอาจจะได้เผชิญ คุณอาจจะได้รับข่าวสาร คุณจะมีความกระตือรือร้น กล้าหาญมุ่งมั่น กับสิ่งที่เลือกค่ะ ความสามารถของคุณ คุณมีความทะเยอทะยาน มีการลงมือทำ คุณมีความเก่ง เมื่อจะทำสิ่งใด คุณก็ลุยทำเต็มที่ค่ะ เพื่อนหรือคนรักของคุณจะมีส่วนที่ทำให้คุณมีการเปลี่ยนแปลง มีโชคชะตาที่เกิดขึ้น มีสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างไม่คาดฝัน ซึ่งเป็นได้ทั้งเรื่องดีและไม่ดีค่ะ คุณจะเป็นคนที่มีความใจกว้าง มีความอุดมสมบูรณ์ มีการคิดพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบค่ะ ไพ่สรุปของคุณ คุณได้ไพ่ห้าดาบบอกถึงว่า ปัญหาต่างๆถาโถมเข้ามา คุณ พบกับการไม่ลงรอยกันของคนรอบตัว รวมไปถึงการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างค่ะ ก็จบคำทำนายของคนที่เกิดราศีกรกฎลงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปราศีสิงห์ค่ะ สวัสดีค่ะ
แผ่นดินสยามงามประท้วงว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศแค่แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลปางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เขาเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำรินไหลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมี ใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงาม สถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยามที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมา แม้ถึงภัยให้ด้อย จนย่อยยับ ยังก็กลับคงคืนได้ชื่อนา ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั่นไม่ใช่ว่าจากข้าสนหมดคนดี เราเล่าทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี มือไทยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าละมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื่อชัยชโย